สวัสดีค่ะ วันนี้ป้า Urai จะพามา ชม การให้น้ำดอกกล้วยไม้ค่ะ เอ่อคุณลุงจะเอาน้ำใส่ไว้ในกระถางเนี่ย น้ำกับปุ๋ยที่คุณลุงเคยทำเอาไว้ เอาใส่ไว้ในกระถางให้เต็มเลย เชียก็ สิบห้าถึงยี่สิบนาที แล้วคุณลุงก็เทน้ำออก
Jeg tager lige store her.
อืม เนี่ยค่ะ ชมดอกมันเห็นไหม มันก็จะออกดอกทั้งปีเลยคุณลุงเขาจะทำแบบนี้ค่ะ เอาน้ำน้ำที่ผสมกับปุ๋ยไว้แล้ว แล้วก็ใส่แช่ไว้ สิบห้าถึงยี่สิบนาที แล้วก็มาเทน้ำออก พอเทน้ำออกเสร็จแล้ว เนี่ย ก็จะเทน้ำออก เอาผัดโคแกะ
Mm, det er fordi den ikke skal falde ned.
ปลาโอเรียตูดออกแล้ว <laughs> ตูดไม่เอา ไม่เอาตูด เนี่ยค่ะ พอเทน้ำออกแล้วก็แช่ไว้ก่อนที่แรกใส่น้ำแช่ไว้ก่อน ให้มันได้สักสิบห้ายี่สิบนาที ถ้ามีเวลาก็ปล่อยไว้ครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะแล้วรากเขาก็จะดูดน้ำขึ้นมาเลี้ยงลำต้น
Regnvand.
ลุงใช้น้ำฝน เพราะที่นี่พอฝนตกแกจะทำที่รองน้ำฝนเอาไว้ รองน้ำฝนเอาไว้แล้วก็
Jeg tager lige en stor.
แล้วก็จะเอามา มาไว้รดเนี่ย ไว้รดต้นเนี่ย
Øj, nej.
กล้วยไม้ปลาโหลีปลาโหลี เดี๋ยวหล่นแตก
Jeg hænger sten, og så falder ned.
ใจเย็นๆอืม อุ้ย ขอโทษที สายไปหน่อยโอ้ย ใจเย็นๆแกเดี๋ยวมันหักอีกเห็นไหม ต้นเนี้ยสิบกว่าปีได้แล้ว ก่อนป้าทำงานอยู่ในเมืองไง พอเวลาเขามี เขามีวันเกิดมีอะไรเขาก็จะซื้อมาให้ ลูกน้องตั้งไว้บนโต๊ะ พอมันดอกมัน ดอกมันหมดเขาก็ทิ้งลงถังขยะ ป้าก็จะเก็บ <laughs> ถังขยะในห้องทำงานเขาอะ ป้าก็จะเก็บมากลับมาบ้านแล้วก็เนี่ยมารดน้ำบำรุงเขาก็อยู่ได้เนี่ย สิบกว่าปีแล้วเขาก็ยังอยู่ของเขา
Uh, get over ten years.
อืม
And probably not.
คุณลุงก็จะพอแช่น้ำเสร็จแล้วก็จะมาเทน้ำออก เทให้มันหยดให้หมด ให้หยดให้มากเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะว่า แกบอกว่าถ้ามันแช่ไว้เดี๋ยวมันเน่า เนี่ยเขาก็จะออกตลอดทีเนี้ย สิบกว่าปีแล้วเขาก็ยังอยู่ เพราะเราบำรุงเขาไอ้ค่ะไม่ทิ้ง หนักเนี่ยจนต้นมันใหญ่ไปเริ่มเทิม
I lille smule gør ikke noget, så
เออ แกบอกมันเหลือนิดเดียวไม่เป็นไรน้ำแต่เทให้ออกให้มากที่สุดแต่ดี ค่ะ เนี่ย แกก็จะทำอย่างเงี้ยของแก เดือนหนึ่งก็ให้น้ำสี่ครั้ง ถ้าช่วงหน้าร้อนก็ประมาณน่ะสี่ครั้ง แต่หน้าหนาวก็เจ็ดวันครั้งก็น่าจะได้อยู่ สิบวันครั้งเจ็ดวันสิบวัน มีหลายๆสี อันนี้ทีแรกหมดไปแล้วนี่ออกใหม่แล้วนี่ สวยมาก อันนี้มันเป็นกล้วยไม้จิ๋ว ดอกเล็กๆ อันนี้ อะไรนะที่ไปแกงกับหน่อไม้ ผักอีตู้อะ ใบแมงลักเออมันนึกชื่อไม่ออกใช่ไหม
And uh,
อันนั้นอะไรอ่ะ
I'm gonna
ได้ดิ
And uh,
อ๋ออันนี้ใบเอ
uh,
กระชายแล้วมั้ง เนี่ยดูต้นพริกป้าต้นพริกป้าไม่ออกดอก <laughs> เดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่เดี๋ยวปีหน้าจัดการใหม่ ค่ะ อันนี้ก็เนี่ยมันสีแดงบอกให้ปิดไฟคุณลุงก็ไม่ปิดไฟ มันก็จะเห็นเป็นสีแดงเห็นไหมเนี่ย ไม่ไม่เห็นเลยว่าดอกมันเป็นสีอะไรสีม่วงอันเนี้ย คุณลุงก็ให้ไฟให้ความร้อน ค่ะ ดาวกระดาษอยู่ในบ้านอันนี้ต้นวาสนา ต้นวาสนาเขาก็จะสูงชนเพราะมันอยู่ในบ้านแค่นี้มันก็ไม่ ไม่มีที่ไปแล้วก็ต้องตัดเขาเวลา
Kommer en snart
อุ้ยโอ้ยสั่นมือสั่นโทษทีค่ะสั่นไปนิดนึง เนี่ยพอมันตายแล้วแกก็จะปล่อยให้จนมันตายนี่ก่อนกิ่งมันแกถึงจะตัด แกบอกเดี๋ยวมัน ดอกมันก็จะมาใหม่แกก็ไม่ยอมตัด มันก็เลยรกรุงรังไปหมดเห็นไหม
Den der kastanje kommer nu.
เนี่ยอันนี้มันมีมาใหม่ๆ
Ja, lige
พุทธฤทธิ์แกดูพุทธฤทธิ์
Og så er den der fra,
นี่แก โกต้นใบ
den der kastanje. Kommer lige læge også.
อันนี้ก็ใบเตย หมายหาใบอีกแล้ว
Lige rigtig pladsen.
อันนี้ก็เวลาออกดอกก็ดอกก็จะสวยมาก แต่เขาจะปีละครั้งมั้งอันนี้เขาไม่ค่อยออกบ่อย แล้วก็ ว่านหางจระเข้ ตอนมาต้นนิดเดียวเองนะว่านหางจระเข้เนี่ย ตอนนี้เบลิ่มเทิม บอกยิ่งเปลี่ยนกระถางให้เขาใหญ่เท่าไหร่ต้นเขาก็จะใหญ่ตามกระถางค่ะ แต่ทีนี้ในบ้านมันที่มันมันไม่มีที่ ค่ะ อืมสีขาวเห็นไหมสวยใช่ ห้องปลูกต้นไม้กันก็จะรกหน่อย ต้องขอโทษขออภัยนะคะถ้าไม่สบายตา ค่ะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ